เริ่มเกมขึ้นมาครับยักษ์เขียวได้เคลียร์เริ่มเกมก่อน สกอร์ยังเป็นรองอยู่หนึ่งลูก เอฟจ่ายมาตรงนี้ออฟยังได้โดนตอดนิดนึงแต่ยังได้ครับปืนมาตรงกลางตรงนี้ ออฟพลิกอีกทีแล้วโดนลวกครับฟาวล์ ฟรีคิกของยักษ์เขียว เหลี่ยมเท้าซ้ายนี่มีโอกาสแล้ว อยู่ที่ลูกนี้มีเจ้า F กับเจ้า M ถ้าเหลี่ยมเท้าซ้ายต้องยังเป็น F ครับยิงด้วยขวาลูกนี้ฉลับกำแพงออกหลังเลยเตะมุม เปิดตรงนี้ลึกเสาสอง จ่ายมาครับโอ้โหครับลูกนี้คนที่ยิงประตูขึ้นนำครับดีเจเชาเชา เข้ามาตรงกลางครับเจ้าเปียเปิดมาดีเจเชาเชายิงด้วยซ้ายโอ้ยลูกนี้ชนสองเสาโอ้โห จังหวะว่าสกูได้ยิงชนสองเสาครับถ้าสี่เสาได้เทเว่เลยครับเอาแต่ละขาลูกนี้ ยังเก็บได้ครับ ปี ยังเก็บได้ ปีเปิดโด่ง เกี่ยวไม่ถึง เอใจด้านซ้ายครับเอ็ม จะชิงกับเก่งเก่งยังขึงไม่ได้เก่งจ่ายมาเอฟ โดนกดดันและยังแก้ไขมาได้ครับเอ็มคืนมาที่เก่ง แดนกลางครับตัวคุมเกมแดนกลางชิงสั้นๆมาลูกนี้จะพลิก ออกยังได้ครับจ่ายมาลูกนี้ ติด ยังเป็นลูกทุ่มของยักษ์เขียว ทุ่มมาเอฟลูกนี้แตะยาวแล้วโดนจิ้ม เอ็มพลิกมาเนี้ยอ๋อแล้วโดนรวบด้านหลังครับ เกี่ยวขาหลังลูกนี้ครับยังไงเขาตัดสินโอ้โหมาแล้วครับใบเหลืองอีกหนึ่งใบ เป็นทางด้านของเชาแล้วฮะของคิกแอป หมายเลข27โดนเป็นหนึ่งเหลือง ตั้งเตะของยักษ์เขียวจังหวะนี้ เอกสั้นๆมาเก่งได้ลองยิงแต่ติด จะสวนครับขึ้นมา 3-1 เลยครับเติ้ลครับ เติ้ลลองยิงแล้วโอ้ ลูกนี้ใจคอ จะจ่ายก็ได้นะครับแต่ไม่จ่ายเลือกยิงเองเลย อาจจะใจร้อนไปนิดนึงครับ เสร็จหาวจ่ายมาพลาดตรงนี้เต้น ไหลมาลูกนี้ไม่ผ่านเบียร์เก็บได้จิ้มไปอีกทีเต้นอ๋อเต้นต้องจับไม่ดีครับไปเข้าทางเอ็มแล้วเต้นจะตามไปแก้ไข เอ็มยังเอาตัวรอดไม่ได้คืนมาที่เอก จ่ายยัดมาเอฟพลิกมาที่เก่งเก่งไหลออกด้านขวาหลุดมาด้านขวาจังหวะสุดท้ายเป็นเฟียเข้ามาเคลียร์ทิ้งไม่ได้ได้เป็นลูกทุ่ม ตวัดลูกนี้ยังติดโจ้ แถวสองเอก แต่ก็ขวามาที่เก่งเก่งคืนมาเอก เปิดปั่นไซมาอ้าวลูกนี้หลุดมานั้นเอฟตีตรงกลาง ไม่มีใครครับ ต้องเคลียร์ทิ้งครับดีเจเทาๆแล้วมองไม่ดีลูกนี้เอกแล้วควบมาตั้น โอ้โหครับจังหวะนี้ได้เป็นเพียงแค่เตะมุมครับโอ้โหจังหวะการจังหวะพลาดลูกนี้ของเอกครับมีเบียร์วิ่งเข้าไปแล้วจังหวะสุดท้ายโดนทางยักษ์เขียวสไลด์ก็ได้เตะมุม จะโวตเบิ้ลข้ามฟาก เอ็มแต่งลงได้เอ็มเหมือนมา โวต จะโวตชิงสั้นๆเอฟตรงกลางเอฟจะแหวกลูกนี้ไหลทางด้านซ้าย ยังไม่ออกมีเจ้าออฟไปช่วยคืนมาเอ็มสเต็ปลูกนี้ออกไปแล้ว ข้างสนามก็เปลี่ยนตัวคิกอัพ เติมผู้เล่นที่มีความฟิตนะฮะลงไปคิกอัพ อ้าว จังหวะนี้ยังบังได้ครับ เอก ขอสั้นๆอยู่ฮะเอก ชิงที่เอกตั้งที่เอกที่ จ่ายมามีเก่งประคองเก่งจ่ายลอดขามาโน้ตจ่ายแต่ทะลุลูกนี้ยังถึงปีโอ้โหครับ เล่นดีครับปีนี้จังหวะตัดเกมลุกของยักษ์เขียวปีตัดไม่ได้ เปิดมาไม่ดีครับติดที่เชาเบิ้ลมากระโดดลูกนี้ครับ พักอกเบิ้ลคืนติดลูกนี้เชาเท้าซ้ายเชาจิ้มลูกนี้ยังติดเคลียร์ไม่โดนโอ้โหเขายังเก็บได้ครับที่เอก คืนมาจังหวะนี้ครับเก่งแย่งจากเท้าเลยครับเก่งจะพลิกหลบยังไม่ผ่าน พลิกชนะแล้วแปรลูกนี้โอ้ยชนเสาโอ้โหแปรลูกนี้เปิดหน้าเท้าปั่นไซโค้งชนเสา ยังเป็นลูกทุ่มอยู่ครับยักษ์เขียว สกอร์นี่ตามอยู่1ลูกฮะ ก็ต้องเซตหาช่องเจาะครับของยักษ์เขียวมาที่เอก ตรงกลางเป็นเจ้าเก่งฮะ playmaker ตัวเก่งเลยคอยประคองในแดนกลางตั้งมาที่เก่งอีกทีฮะโอ้นิ่งบอลจ่ายทะลุลูกนี้ไม่ทะลุแล้วเอกส่งลูกนี้ตวัดยิงลูกนี้ติดเซฟโอ้โหครับเหลือเชื่อครับจังหวะการตวัดยิงลูกนี้ของเจ้าโน้ต ผู้รักษาประตูครับปฏิกิริยายังไว คว้าไว้ได้ทันครับไม่เสียประตู เปิดโด่งมาเป้าหมายอยู่ที่เติ้ลละ พลิกมาโดนดีดสองยังยิงไม่ได้ครับเอกทางวันยังดี เอกต้องประคองไหลมาที่โน้ต มีผู้เล่นคิกแอปครับเจ็บแล้วลูกนี้เตะออกให้ครับยักษ์เขียว ครับทุ่มคืนครับ สปิริตครับน้ำใจนักกีฬา ยักษ์เขียวได้เซตเกมกันต่อ เปิดมา playmaker ตัวเก่งแล้วมาที่เจ้าโน้ตจ่ายลูกนี้ยังติด ทุ่มมาแย่งกันอยู่เจ้าออฟพลิกได้ จังหวะสุดท้ายครับโดนตัดผู้ตัดสินให้ได้เปรียบหรือเปล่าครับเจ้าเทา ดีดมาเก็บไม่ได้ครับโจ้จะวิ่งไปเบียดไปเอาแต่ยังมีโน้ตประคองโน้ตเตะสวนขึ้นมา ทีมจังหวะสุดท้ายเขาแปรออก สกัดไปได้ครับ
เข้าบอลเบานิดนึงนะเข้าบอลเบานิดนึงนะ
ลูกบอลครับตุนตาข่ายครับตาข่ายแน่นหน้าไปดักปลาอย่างครับอยู่ดีครับลูกบอล เป็นลูกทุ่มยักษ์เขียวทุ่มมาเก่งจะพลิกลูกนี้เก่งพลิกมาสวยฮะโดดเด่นในแดนกลางฮะเจ้าเก่ง ไหลด้านซ้ายเจ้าเอ็มต้องคืนตั้งกันใหม่พี่เอก เก่งไหลด้านขวาโน้ต ไหลตรงกลางยังเก็บได้ครับเอ็มคืนมาที่เก่ง เก่งจะม้วนลูกนี้ ยังถึงนะครับเก่งคืนมาโน้ตวางเสาสองไม่ถึง แปทิ้งมาได้ครับทิ้งวงครับจังหวะสุดท้ายเป็นโน้ตโมสกัดออกทิ้งออกข้างเป็นลูกทุ่มของคลิกแอป ครับ เข้าช้าจะเป็นลูกเอา เป็นเจ้าไฟครับจะไฟคิกลูกนี้ ครับ มีการ เปลี่ยนผู้รักษาประตูครับยักษ์เขียว โตโต้มาเล่นนะแล้วให้เจ้าออฟไปเป็นผู้รักษาประตู นี่มัน rotation ขนาดแท้เลยฮะเปิดไปยิงลูกนี้ก็แรงเกินไป ชนเสาครับแต่เป็นเสาไฟฟ้าด้านหลัง ยังมงทิ้งไว้ได้ครับ เอ็มพลิกหนีมาโตโต้ โตโต้โดนงัดลูกนี้ก็เสียฟาวครับเป็นฟรีคิกทางด้านซ้ายของยักษ์เขียว มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับจะลุ้นตีเสมอของยักษ์เขียว ฟรีคิกจากทางด้านซ้ายเปิดด้วยเท้าขวาของเจ้าเอ็ม ลูกจะโค้งเข้าหาประตูครับ เจ้าเอ็มเปิดไปลูกนี้โดนหลอกเจ้าเอฟยังเก็บได้เจ้าเอฟยังไงครับ ผู้ตัดสินบอกว่า ชี้ไปบริเวณจุดโทษหรือเปล่าครับ อ้าวครับแล้วได้เป็นจุดโทษครับของยักษ์เขียวโอ้โหครับ จากการโดนสกัดเมื่อสักครู่ครับเจ้าเอฟทิ้งตัวลงไปได้เป็นจุดโทษ ดวลกับผู้รักษาประตูครับ น่าจะเป็นเจ้าเอ็มวิ่งแฝงตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหครับเอาจนได้ครับ ตีเสมอจนได้ครับ2-2ยักษ์เขียว มาครับยักษ์เขียวตีเสมอทำไงครับจะมาสู่เกมหรือเปล่า โอ้โหครับเบียดกันไปเบียดกันมาครับ สำคัญแล้วครับประตูต่อไปถ้าใครได้นี่ มีโอกาสจะชนะแล้วเราเปิดมาแล้วติด เจ้าเอฟวิ่งเข้าไปผัวพันกันอยู่ครับเอฟคืนมาโตโต้พลิกเข้าขวาตีเติมเจ้าเก่ง เก่งคืนมาเอ็มปั๊มกันอยู่ เชาปั๊มกับเอ็มสุดท้ายเชาแย่งมาได้ครับเชากระชากด้านขวาเชาเปิดมาแล้วลึกโอ้โหครับถึงผู้รักษาประตู เจ้าเก่งพลิกมาสวยฮะจังหวะนี้เก่งชายด้านซ้ายโตโต้ พระหงโตโต้ครับหลับเต็มตื่น พลิกมาจังหวะนี้เก่งตัดได้ครับเก่งล็อกเข้าซ้ายเก่งตีลูกนี้โอ้โหครับเป็นเจ้าเก่งครับของยักษ์เขียวครับ ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับแตะหลบลูกนี้แล้วตีสวนตัวผู้รักษาประตูครับคืนนำแล้วครับยักษ์เขียวเป็น3-2ต้องชมครับเจ้าเก่งครับแดนกลางเล่นดีมาทั้งเกมครับผลสุดท้ายครับยิงขึ้นนำฮะ ได้ทุ่มครับ โต้ทุ่มมาลูกนี้เก็บลงไว้ได้ครับยิงแอปคืนมาที่โต้ โต้ตรงกลางเท่า เปิดมาลูกนี้ยังเก็บได้ โยกสับขาเราครับโชว์สเต็ปตามเสียงเพลงครับโอ้โหครับจัมบ้าชัดๆนี่แหละครับโยกมาตรงกลางดีดมาลูกนี้ยังตัดได้ครับเก่ง เก่งดึงจังหวะแล้วจ่ายให้โน้ตโน้ตจะผิวนี้โดนฟรีจิ้มทิ้งได้เป็นลูกทุ่มยักษ์เขียว เก่งดีดสั้นๆไม่ถึงโตโต้วางลูกนี้แล้วโดนเกี่ยวผู้ตัดสินเรียกครับโตโต้ เรียบร้อยครับใบเหลืองครับโตโต้จังหวะที่จะสวนจังหวะนี้ครับไปเกี่ยวด้านหลัง โจยิงแขกแต่ปัดได้ครับโอ้โหครับต้นจังหวะนี้ครับเต็มข้อเลยฮะ กดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงขี่มาที่ลูกทะลุฟ้าครับเติ้ล ตั้งเตะครับจะตีเสมอแล้วครับเปิดมาเลยยังติด อีกที่เติ้ล เปิดมาเสาสองลูกนี้ขึ้นโลกยังสกัดได้ย้ำด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบได้เป็นตั้งเตะของยักษ์เขียว ตีขึ้นยาวครับเอกเปิดมายังดักไม่ได้ เติ้ลหลุดลงครับ มีเจ้าเก่งแล้วครับเพลย์เมเกอร์จ่ายมาลูกนี้หลุดโน้ตจะสวนกับโน้ตไหลตรงกลางไม่รู้กันครับ เจ้าเทาแต่ว่าเทาจ่ายมาลูกนี้ยังเก็บไว้ได้ครับโจ้โดนแซ่ด้านหลังผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ เอาครับ เจ้าโจ้ลงไปนอนเจ็บแล้วสันด้วยสปิริตครับยักษ์เขียวจิ้มออกข้างให้ครับ ครับ ขอเสียงปรบมือครับสปิริต เอกจ่ายมาตรงกลาง ตักที่เจ้าเก่ง เก่งบอลหลอกแล้วจ่ายมาขวาได้สวยฮะโหนดเบิ้ลจังหวะเดียวเอฟเข้าไม่ถึง ครับฝึกกดดันครับ3 นาทีเสร็จก่อนต้นเจ็บแล้วยิงซ้ายลูกนี้ฉลับออกหลัง ได้เป็นเตะมุมครับของคิกแอป โอกาสจะมีนะ กับเวลาที่เหลือ3 นาทีเศษๆก่อนทดเวลาบาดเจ็บ จะลุ้นตีเสมอได้หรือไม่ดู corner จังหวะนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับ หลุดสั้นๆมาครับเจ้าเก่ง เก่งจ่ายมาตรงนี้หลุดมาถึงเจ้าเอฟเอฟจะพลิก ยัง สกัดไปได้ครับของคิกแอฟ หลุดถึงสรุปจะโจนยาวมาลูกนี้เป้าหมายจะให้เติ้ลเติ้ลเก็บลงด้วยซ้ายเติ้ล speed ครับโอ้โหยังทันโอ้โหสุดท้ายไม่ทันครับ
อย่ามันนมอย่ามันนม อย่ามันนมอย่ามันนม
เปิดยาวจังหวะนี้ เอาโตโต้สปีดไปแล้ว รักษาประตูยังสกัดไม่ได้ครับเก็บมาแล้วจะสวนละคิกแอฟจ่ายมาลูกนี้ ยังติดเจ้าเอ็มไหลด้านซ้ายครับโตโต้ เขาของโตโต้ครับ ไหลมาเก่ง ไหลมาโตโต้ตับด้วยขวาจิกด้วยขวาข้ามคานโอ้โหครับ ติดปลายมือครับเป็นเซฟของผู้รักษาประตู ได้เป็นเตะมุมของยักษ์เขียว ข้างสนามครับมีการเปลี่ยนตัวครับคิกแอป
ไม่อยากให้มีอารมณ์จนเกิน
ลองให้ผู้เล่นมาก่อนครับ
ใจเย็นๆมีเวลามาดูใจ ใจเย็นๆเธอทำรุนแรง
เตะลูกสั้นมาลูกนี้คืนมาโตโต้ โตโต้จะดึงเวลาแล้วปักที่มุมธง จังหวะสุดท้ายปั๊มกันอยู่งัดกันไปงัดกันมาโตโต้ทำออกไปเอง เป็นลูกตั้งเตะของกิ๊กแอปช่วงนาทีสุดท้ายก่อนถึงเวลาบาดเจ็บครับบรรลุตีเสมอได้หรือเปล่าครับกิ๊กแอปเปิดมาเชาหมกตั้งตรงกลางเปียวิ่งกดดันเปียเก็บไว้ได้ครับเปีย คืนมาเต้นจังหวะนี้เป็น โดนจะฟาวจังหวะนี้มีเสียงนกหวีดบอกว่าฟาวไปแล้วครับ เป็นยักษ์เขียวได้ฟาวจังหวะนี้ ความยาวครับเจ้าเช่า นาทีสุดท้ายก่อนทดเจ็บเปิดมาลูกนี้เต้นเขาจะสายยิงลูกนี้ฉลับยังเข้ามือผู้รักษาประตูอ้าวแล้ววิ่งไปชาร์จลูกนี้โอ้โหครับไม่สมควรนะครับจังหวะนี้บอลเข้ามือผู้รักษาประตูครับไปชาร์จลูกนี้โดนเหลืองเลยครับโอ้โห ไม่น่าเล่นนะจังหวะนี้ เดี๋ยวจะเจ็บเลยครับ
อย่ามาโนแต่จะโชว์ข้างใน อย่ามาโนอย่ามาโน
ก็เป็นรองก็จะหมดเวลาแล้วไปทองฟ้าจะเข้าทางยักษ์เขียวหรือเปล่า
อย่ามาโนอย่ามาโน อย่ามาโนแต่จะโชว์ข้างในว่าคิดอะไร คิดอะไร
เอาครับลุกขึ้นมาเล่นได้ครับผู้รักษาประตู เก่งได้ลูกนี้ไม่ผ่านเก่งจะยัดมาหลุดมาสองครับโตโต้ตัดเข้าตรงกลางเปิดไม่ผ่านปี ได้เป็นลูกทุ่มครับยักษ์เขียว ถุงสั้นมาลูกนี้ เอ็มจะเล่นกับเวลา บางที่มุมทงด้านซ้าย แล้วงัดกันออกได้เป็นลูกตั้งเตะ ได้เป็นลูกตั้งเตะครับของคิกแอป
เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน
ขอสั้นๆขึ้นมาครับเจ้าโจ้ เปิดยาวลูกนี้โอ้โหครับข้ามขาฮะ เปิดโด่งขึ้นมาจังหวะนี้ อ้าวครับจะสั้นหรือเปล่าโอ้โหครับจังหวะสุดท้ายเคลียร์ทิ้งไม่ได้ แล้วผู้ตัดสินครับ เป่านกหวีดยาวครับหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับกลางสนามครับ สัมผัสไปเสมอก่อนครับอย่าเพิ่งออกมาครับกลางสนามครับ โอ้โหครับเกมนี้ครับ เบียดกันไปเบียดกันมาครับสุดท้ายเป็นทางยักษ์เขียว ยิงแซงชนะ3-2ครับก็ขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับ สู้กันหนักนิดเบาหน่อยในเกมสุดท้ายครับจับไม้จับมือครับมิตรภาพ